สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่า หลายๆคนนะ หลายๆคนถามแม่หมอว่า เอ่อ คุยกับแม่หมอว่าเนี่ยไปไปสำนักนู้น ไปสำนักนี้ ไปสำนักนั้น เพื่อไปให้เขาเปิดตาทิพย์เนี่ย มันมันเปิดได้ไหม หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เปิดตาทิพย์ไม่พอโดนเขาเอาองค์ไปด้วยนะ เอาองค์ไปคุมขัง แล้วก็เอาผีมาตามคุณแทนนะคะ เอ่อ ลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็อันตรายอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาดู Random ให้ความรู้ในเรื่องของการ การที่จะได้มาซึ่งตาที่สามหรือว่า วิธีการในการที่จะเปิดตาที่สามด้วยตนเองนะคะ ด้วยตนเอง ตาที่สามก็คือจักระที่หก จักระที่หกนะคะ ในร่างกายเรามีอยู่เจ็ดจักระใช่ไหมคะ จักระที่หกก็จะอยู่ตรงหว่างคิ้วนะคะ เขาเรียกว่าต่อมไพเนียลเนาะ มันก็คืออวกาศ อวกาศที่เป็นเส้นขนานเส้นหนึ่ง มันจะมีดวงตาตรงนั้นเยอะแยะไปหมดเลย คือตาทิพย์ทั้งหลายเนี่ย เขาจะไป รวมกันจุดศูนย์กลางนะจะอยู่ตรงนั้นนะคะตาทิพย์ไม่ได้มีตาทิพย์เดียวนะ อย่างที่เคยอธิบายไปว่าตาทิพย์มีเยอะแยะไปหมดเลย มี ตาทิพย์พญาอินทรีตาทิพย์พญาครุฑตาทิพย์พญานาค ตาทิพย์ขององค์ต่างๆ องค์มหาเทพต่างๆ เทพวิรุณอะไรก็มีเทพสุริยะ โอ้โห มีหมด แต่เขาจะมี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 อยู่เป็นที่เป็นที่เป็นที่ของเขาอะเวลาใครจะได้ตาอะไรเขาก็จะส่งตาไปให้นะ เวลาที่คุณจะได้ตาทิพย์แต่แน่นอนที่สุดเวลาที่คุณปฏิบัติคุณจะเห็นดวงตาใหญ่ๆดวงหนึ่งอะสวยๆจะค่อยๆลอยมาในท่ามกลางอวกาศที่มืดๆนะคะ แล้วก็จะกระพริบตากระแป๊บกระแป๊บกระแป๊บให้คุณสักสองสามครั้ง นั่นแหละค่ะคือตาทิพย์คุณเริ่มมาแล้วนะแล้วเวลาที่ตาทิพย์ เขาจะทดสอบการใช้งานของคุณเนี่ยเขาจะเปิดให้คุณเห็นภาพเคลื่อนไหวนะภาพเคลื่อนไหวที่ ที่เป็นภาพนิ่งแต่คุณอาจจะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ อ่าหรือว่าทดสอบเห็นสิ่งใดๆหรือว่าองค์หรือว่าเทพได้อันนั้นนะคะคือเขาทดสอบสายตาของคุณก่อนที่จะใช้งานได้ที่มาของตาทิพย์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างของแม่หมอเนี่ยตาทิพย์มันมีเยอะแยะไปหมดเลย มีของแทบจะทุกมหาเทพเรามาอยู่ตรงนี้กันหมดแต่ถามว่าตาทิพย์มันเปิดตลอดไหม ถ้าเป็นอย่างถ้าของแม่หมอเนี่ยตาทิพย์ที่เกี่ยวกับดูสามภพเนี่ยมันจะเปิดตลอดนะคะคือแม่หมอจะเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นทุกภพภูมิคุยกับทุกองค์จะต้องได้ตลอดเวลาแต่ถ้าตาทิพย์ที่เกี่ยวกับพวกอสูร พวกคุณอาจจะไม่มีมันเป็นบางคนที่ถูกคัดมาให้ทำหน้าที่นี้ถึงจะมีนะตาทิพย์ที่เกี่ยวกับอสูรเนี่ยมันจะเปิดเฉพาะกรณีที่ ที่เขาจะทำงานอะไรสักอย่างหรือให้เห็นความเคลื่อนไหวของอสูรว่าอยู่ที่ไหนนั่นคือหน้าที่ของแม่หมอปราบอสูรแม่หมอก็จะเห็นได้มันเขาจะเปิดเป็นบางช่วง เวลาเปิดเราก็จะไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าเปิดเมื่อไหร่นะตาทิพย์เขาจะเปิดของเขาเองเมื่อเปิดเมื่อไหร่เราก็ต้องตื่นเมื่อนั้นนะตื่นเพื่อที่จะมาดู เออ เวลาตื่นนี่มันเหมือนกับว่าเราลืมตาแล้วเราก็หลับตาใหม่แล้วเราเราเราตื่นนอนอยู่นะคะพอเราหลับตาเสร็จเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือภาพจากตาทิพย์ที่อยู่ตรงหน้าผากนะคะมันจะถ่ายทอดออกมาจะเป็นภาพสีภาพขาวดำได้แล้วแต่เขาจะย้อนไปให้เราดูเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นหน้าเป็นคนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเหมือนกับเขาฉายหนังกลางแปลงให้คุณดูอย่างนั้นนะคะพูดง่ายๆนะ เวลาโลกตาทิพย์ที่เห็นความคมชัดของภาพนี่คืออย่างชัดมากต่อให้คุณจะสายตาเอียงสายตาสั้นสายตามัวอะไรก็ตามภาพจากตาทิพย์นี่คือโคตรชัดนะคะชัดเหมือนคุณซูมกล้องจุลทรรศน์เข้าไปแบบอย่างละเอียดสุดอะบอกได้ตามนั้นสามารถซูมส่องเข้าไปจุดที่เล็กที่สุดละเอียดที่สุดหรือไกลขนาดไหนก็เห็นได้ก็เห็นได้นะคะนี่คือนี่คือตาทิพย์อย่างเช่นกับแม่หมอก็จะมีตาทิพย์ภัยพิบัติภัยพิบัติน้ำภัยพิบัติอะไรถ้ามันจะเกิดเขาก็จะเปิดให้เห็นภาพแล้วว่าน้ำจากป่ามายังไงตรงนั้นมายังไงเขาก็จะให้เห็นเป็นช่วงๆได้ก็แล้วแต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่าอยากได้ตาทิพย์ อยากเปิดตาทิพย์เอง แม่หมอบอกไว้ก่อนนะว่าแม่หมอไม่แนะนำให้คุณไปให้ใครเปิดตาทิพย์ให้คนที่จะเปิดตาทิพย์ให้คุณได้คือคนที่เป็นระดับมหาเทพสูงสุดเท่านั้น จำไว้นะคะมหาเทพสูงสุดเท่านั้น ร่างอวตารของมหาเทพก็เปิดให้คุณไม่ได้ แล้วมหาเทพสูงสุดเดี๋ยวจะมาบอกนะคะเขาเปิดให้คุณยังไงถ้าคุณไปเจอเจอคนนั้นเขาถึงจะเปิดให้คุณได้นอกนั้นไม่มีใครเปิดให้คุณได้คุณจะต้องไปเชิญครูบาอาจารย์โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ของคุณเองอย่างที่แม่หมอเคยบอกว่าจุดธูปค่ะจุดธูป เก้าดอกสิบหกดอกก็ได้ถ้าครั้งแรกก็สิบหกดอกที่จะเชิญทุกๆองค์เข้ามาหรือใครจะจุดสามสิบหกดอกเลยก็ได้นะคะจุดที่บ้านคุณนั่นแหละค่ะที่หน้าหิ้งพระทำพิธีแบบว่าผลไม้ให้พร้อมของหวานให้พร้อมพานดอกไม้อย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่มีเงินที่จะไปทำพาน พานดอกสวยๆที่มันราคาแพงๆของแม่หมอก็ไม่มีเงินค่ะแม่หมอใช้จานธรรมดา พานธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไปใส่หาดอกไม้เก้าสีค่ะดอกไม้เก้าสีนะสีละอย่างดอกเข็มอะมีกี่สีแม่หมอก็ใส่เข้าไปนั่นก็กี่สีละกุหลาบมะลิอะไรอย่างเงี้ย อัญชันอย่างเงี้ยมันคือรวมๆกันแล้วมันก็คือได้เก้าสีไงเก้าสีเสร็จแล้วก็ ธูปสิบหกดอกเทียนอีกหนึ่งเล่ม ใส่เป็นสวยต่างหากอีกชุดหนึ่งแล้วก็วางบนบนบาวางบนดอกไม้แค่นั้นเองค่ะแค่นั้นเองคุณก็ตั้งผ่านแล้วคุณก็เชิญเทพทุกองค์มาได้เลยค่ะเชิญทุกองค์ที่คุณนับถือหรือถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นบริวารองค์ใดก็เชิญองค์เขามาประทับคำว่ามาประทับเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาเข้าร่างคุณนะจำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าองค์มหาเทพไม่ทรงใครนะไม่ทรงมนุษย์คนไหนนะเขาเป็นถึงมหาเทพเขาจะมาทรงมนุษย์ที่มีกิเลสได้ยังไงคุณคิดค่ะคิดคิดด้วยสติสักนิดนึงอย่าไปฟังเขาว่าอุ้ยเนี่ยพระแม่อุมาทรง จะบ้าหรือเปล่าพระแม่อุมาเป็นมหาเทพ ไม่ใช่เป็นบริวารเขาถ้าไม่ใช่บริวารก็อาจจะเป็นแค่ เอ่อเป็นแค่ลูกน้องอะค่ะที่เขามาสั่งสมบูรณ์อะเทพเทวดาทั่วไปที่มาสั่งสมบูรณ์ต้องการต่อบุญร่วมกันเออระดับมหาเทพเขาไม่ต้องต่อบุญขนาดนั้นเขามามาเข้าร่างของมนุษย์นะคะอย่างมากๆคำว่าประทับคือมาอยู่ข้างๆคุณ มาอยู่ข้างๆคุณเพื่อที่จะมาชี้แนะนำแนวทางสอนสั่งอะให้คุณปฏิบัติปฏิบัติไปได้ถูกเวลาที่คุณนั่งทำสมาธิให้เขาปกป้องชี้นำแนวทางเราเราติดขัดอะไรเนี่ยให้เขามานิมิตมาบอกเรานะคะมาชี้แจ้งให้เราเวลาที่เราจิตเราเผลอหลุดถอดออกไปหรือว่าเดินออกไปหรือว่ามีใครมาดึงจิตเราออกไปแต่เวลาที่เรานั่งนั่งลึกๆเนี่ยให้องค์เรานะเขาเป็นผู้พาไปแล้วให้องค์เราเขาเป็นผู้พากลับ นะคะแล้วนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีครูบาอาจารย์ตรงนี้ก่อนนะแต่ไม่ใช่ว่าไปสำนักนั้นให้เขาเปิดตาให้คุณ มันไม่มีใครเปิดให้คุณได้นอกจากองค์ของคุณเองและการปฏิบัติของคุณนะคะนอกจากคุณจะไม่ได้องค์มาคุณต้องเข้าใจว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งการแย่งองค์กันแย่งองค์กันนะหมอผีเยอะบางคนก็อาจจะใช้ลัทธิใช้สำนักซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้มีสำนักลัทธิไหนบ้างแม่หมอไม่พาดพิงแต่เอาเป็นว่ามันมีเยอะนะแล้วคุณอาจจะถูก เอาองค์อะไปขังอะค่ะ คือเขาจะขโมยดึงองค์กันไป คือองค์น่ะเขาไม่ทำร้ายใครอยู่แล้วใครพาไปไหนเขาก็ไปนะคะเขาก็ไปอยู่นิ่งๆของเขาอะแต่คุณน่ะองค์ที่คุ้มครองคุณจะไม่อยู่ไงแล้วพอองค์คุณไม่อยู่เนี่ยพวกผีสางมันก็จะเข้าหาคุณได้ โอเคนะอันนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้จักระที่หกของคุณเนี่ย อันดับแรกเลยคุณอาจจะใช้วิธีแบบว่าการเพ่ง เพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งคือเพ่งกายคสติก็ได้ เพ่งขันธ์ในห้าของคุณก็ได้เขาเรียกว่ารูปฌานของคุณนะคะเนื้อหนังมังสาเล็บผมร่างกายอวัยวะข้างในเขาเรียกว่าเพ่งกสิณใช่ปะ เพ่งแบบว่าให้รู้สึกถึงถึงความเบื่อหน่าย ถึงความเบื่อหน่ายของความเป็นมนุษย์เรานะคะว่าคนเราเนี่ยมันก็แค่หนังเหี่ยวคนเราน่ะถ้าคุณไม่ได้อาบน้ำสักเดือนหนึ่งคุณดูสภาพสิโอ้ยขี้เล็บขี้ฟันขี้หูขี้ตาสารพัดขี้ต่อให้หล่อขนาดไหนมันก็ไม่สวยมันก็เหม็นกะ เออให้คุณแบบเพ่งไปถึงตรงนั้นให้มันเกิดความเบื่อหน่ายแล้วให้มันเกิดความปล่อยวางนะคะถ้าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายและปล่อยวางและเข้าใจว่าชีวิตคนมันก็แค่เนี้ยนั่นนะคะเดี๋ยวตาทิพย์คุณจะค่อยๆมาเองคุณจะเข้าใจถึงธรรมชาติพอจิตมันว่างเข้าใจถึงธรรมชาติคุณก็จะเข้าถึงตาทิพย์ตรงนั้นได้ตาทิพย์ก็จะพร้อมเปิดให้คุณได้เมื่อไหร่ที่คุณปฏิบัติจนจิตว่าง คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ในแดนนิพพานเพราะฉะนั้นที่ที่เขาอยู่เขาจะต้องเป็นที่ที่สะอาด ที่ที่ว่างที่ที่สะอาดที่ที่หอม หอมศีล ไม่ใช่หอมทั่วไปคือหอมกลิ่นศีลจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเวลาที่คุณนั่งทำสมาธิจิตคุณว่างจิตคุณเบาจิตคุณสบายจิตตรงนั้นแหละค่ะคือจิตที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะมาอยู่กับคุณ นะถ้าเมื่อไหร่คุณทุกข์คุณมีแต่ความเครียดมีแต่ความอึดอัดมีแต่ความอยากมันมีแต่กิเลสสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่เข้ามาเพราะจิตมันไม่สะอาดจิตมันไม่โปร่งไงก็เหมือนกับจิตใจคุณคือแม่น้ำอ่ะถ้าแม่น้ำมันมีแต่ขี้โคลนอ่ะใครก็ไม่ไปอาบไม่ไปอยู่แต่ถ้าแม่น้ำมันใสสะอาดคุณจะมองเห็นทุกอย่างข้างล่างได้ถูกไหมคะน่าจิตคุณเมื่อไหร่ที่คุณใสสะอาดเหมือนแม่น้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะมาหาคุณ องค์ต่างๆที่เป็นองค์ของคุณที่ดูแลคุณเขาจะมาหาคุณพอเขามาหาคุณเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยเขาก็จะให้ตาทิพย์คุณ ให้พลังจิตคุณเองเออแต่การเพ่งกสิณนี่คือการเพ่งให้เบื่อหน่ายและปล่อยวางนะคะอันดับที่หนึ่งนะ อันดับที่สองก็คือที่เขานิยมกันเนาะการเปิดด้วยอานาปานสติอานาปานสติก็มีหลายๆสำนักที่เขาสอนกันเออถ้าเขาสอนแบบไม่ได้ยึดติด ยึดติดแบบว่าต้องทำบุญเยอะๆนะแล้วจะได้ขึ้นนิพพานนะอันนี้ไม่ใช่นะคะเออเขาจะสอนการกำหนดลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าผ่านอะไรบ้างลมหายใจออกผ่านอะไรบ้างก็คือลักษณะแบบหนึ่งที่ทำให้จิตเรานิ่งนะคะให้รู้สึกว่าเอ้ยลมหายใจเราอ่ะมันเข้าไปมันผ่านจุดไหนของร่างกายผ่านอวัยวะใดของร่างกายมันก็เข้าไปสู่การเพ่งกสิณอยู่ดีถูกปะเข้าไปสู่การเรื่องของการพิจารณากายคสติกายคสติก็คือแนวของหลวงปู่มั่นถูกไหมและแนวของพระพุทธองค์นะการพิจารณาสังขารเราอะรูปขันธ์ทั้งห้าเรานั่นแหละค่ะก็เป็นหลักเดียวกันนะเออใครจะพิจารณาเพื่อให้จิตมันนิ่งให้ได้ให้เข้าสู่สมาธิภาวนาให้ได้นี่แหละค่ะอ่าถ้าคุณทำตรงนี้บ่อยๆจนกระทั่งจิตคุณว่างที่สุดแล้วจิตมันต้องโปร่งว่างสบายไม่มีอะไรนะคะ อืมนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละค่ะถึงจะเปิดตาทิพย์ให้คุณนะ คือคุณต้องปฏิบัติให้ถึงความว่างตรงนั้นอ่ะการปฏิบัติให้ถึงก็คืออ่าเพ่งกสิณการการกำหนดลมหายลมหายใจอานาปานสติลมหายใจเข้าออกเข้าออกกันแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะ เอ่อต่อไปก็คือถ้าเกิดใครก็แบบทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เดินจงกรมค่ะเดินจงกรมทำไมพระธุดงค์ต้องเดินจงกรม การเดินจงกรมคือเราพิจารณาถึงการเหยียบเหยียบของเราใช่ไหมมันจะมีการเหยียบเหยียบหนึ่งเหยียบสองเหยียบสามเหยียบสี่ใช่ป่ะเอ่อการที่เอาเท้าฝ่าเท้าลงปลายเท้าลงเอาไอ้ตรงฝ่าเท้าตรงนี้ลงเอาเท้าลงเอาส้นเท้าลงคือมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องกำหนดมันก็เหมือนกำหนดจิตกำหนดลมหายใจเพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะการเดินและสมาธิคุณก็ไปมุ่งอยู่ที่อยู่ที่ฝ่าเท้าอยู่ที่การเดินของคุณนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือการฝึกสมาธิเพื่อให้จิตคุณว่างนั่นแหละค่ะพูดง่ายๆนะคุณอาจจะใช้หลักการเดินทำสมาธิก็ได้นะคะอืม ทีนี้ที่แม่หมอถามว่าเอ่อคนที่เป็นมหาเทพสูงสุดเวลาที่เขาจะเปิดตาทิพย์ให้คุณเนี่ยถ้าคนลักษณะแบบนั้นมีพิเศษอย่างนั้นนะเปิดได้แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงเขาคือมหาเทพสูงสุดอันนี้บอกได้ตรงว่ายากเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้สูงไปกว่าเขาคุณจะไม่มีทางรู้ว่าเขาคือมหาเทพถูกปะ เอ่อต่ำไม่สามารถมองสูงได้สูงสามารถมองต่ำลงมาได้ คนที่เป็นมหาเทพแค่จะบอกว่าเวลาเปิดตาทิพย์เขาจะใช้สองนิ้วค่ะสองนิ้วในการกดจุดที่ที่ตรงหว่างคิ้วของคุณนะคะแล้วบริกรรมคาถาหรือว่าส่งพลังจิต ไปเปิดให้คุณได้ถ้าคุณเจอได้เขาก็เปิดให้คุณได้นะคะแต่อย่างที่บอกคนที่เขาจะเปิดให้คุณได้เขาก็ต้องดูว่าตัวคุณเองอ่ะมีบารมีพอที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มคุณได้หรือยังเพราะเวลาที่ตาที่เปิดแน่นอนอะไรที่คุณไม่อยากเห็นคุณจะได้เห็นอะไรที่คุณไม่อยากได้เจอคุณจะได้เจอคุณเห็นผีได้ผีเห็นคุณได้คุณเห็นอสูรได้อสูรเห็นคุณได้ถูกไหมคะ คุณท่องจิตไปได้ผีและอสูรสามารถเอาจิตและทำร้ายจิตของคุณได้นั่นแหละค่ะคือความอันตรายเออดังนั้นแล้วเวลาที่ตาทิพย์จะเปิดเนี่ยถึงบอกว่าคุณต้องทำจิตให้ว่างจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะดูคุณเองว่า คุณพร้อมแล้วนะองค์ที่มาอยู่กับคุณมีองค์มหาเทพหลายๆองค์แล้วพอที่จะคุ้มคุณได้คุ้มครองปกป้องคุณได้แล้วเนี่ย เออเขาถึงจะเปิดตาให้คุณนะคะอย่าไปฝืนเปิดเองนะคะ อ่าฮะต่อไปเขาบอกว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้แม่หมอไม่แน่ใจว่าการบริกรรมคาถานะการบริกรรมคาถาเนี่ยมันจะได้ไหมแต่แม่หมอเชื่อว่าการบริกรรมคาถาเนี่ยมันคือการทำให้จิตเรานิ่งมากกว่าคาถาของเขาก็คือ เอ่อพุทธังนิมิตตังมะอาอุธัมมังนิมิตตังมะอาอุสังฆังนิมิตตังมะอาอุแต่แม่หมอเข้าใจว่าการท่องอันเนี้ยคือการท่องให้จิตเรานิ่งเหมือนการสวดมนต์อะสวดมนต์บทไหนก็ได้เพื่อให้จิตเรานิ่งนะคะจิตเรานิ่งแล้วให้เราอ่าระลึกถึงไปถึงองค์ของเรานะคะเอ่อให้องค์ของเราเนี่ย อธิษฐานถึงองค์ของเราให้องค์ของเรามาคุ้มครองเรามาสอนสั่งเราให้จิตเรานิ่งแล้วให้เปิดตาให้เราน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าต่อไปก็คืออีกรูปแบบหนึ่งก็คุณอาจจะนั่งทำสมาธิแล้วก็เพ่งจิตแบบว่า เอ่อมองไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> มองไปแบบไม่ต้องยึดติดอะไรบางทีจิตคุณอาจจะไม่มีสมาธิพอที่จะมาเพ่งอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ ถ้าคุณเพ่งไม่ได้คุณก็มองมันไปเรื่อยๆมองแบบเบื้องว้างมองเหมือนกับคุณเคยมองแบบลอยๆไหม มองแบบตาลอยๆอ่ะมองแบบไม่คิดอะไรมองไปเรื่อยๆเรื่อยๆมองจนรู้สึกว่า คุณลองมองอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่อยๆอะค่ะโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรอะ คุณก็เลยจะรู้สึกว่าจิตคุณว่างนะ ใช่ไหมคุณลองมองดูได้นะคะถ้าอย่างนั้นก็ได้นะคะคือพูดง่ายๆวิธีการที่พูดมาทั้งหมดล้วนแล้วแต่นำไปสู่การที่ทำยังไงก็ได้ให้จิตมันปล่อยวางให้จิตมันว่าง แค่นั้นเองค่ะ พอจิตมันว่างปุ๊บสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเขาก็มาอยู่กับคุณพออยู่กับคุณปุ๊บเขาก็จะชี้แนะนำสอนสั่งคุณไปเรื่อยๆว่าปฏิบัติคุณไม่ต้องสงสัยว่าปฏิบัติถึงขั้นไหนแล้วอยากได้ขั้นอะไรเพราะความสงสัยและความอยากคือกิเลสที่ไปไม่ถึงไหนนะคะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นแค่รู้สึกว่าเออมันนั่งแล้วมันสบายคุณก็นั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเขาก็จะสอนสั่งคุณแล้วเขาจะบอกหน้าที่คุณเองถ้าคุณมีหน้าที่เขาจะบอกหน้าที่คุณเองว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง แค่นั้นเองค่ะแล้วถึงเวลาเขาก็อย่างที่บอกตาทิพย์เขาจะให้คุณมาเขาก็จะปกติของตาทิพย์ทั่วๆไปนะทั่วๆไปที่เป็นคนอื่นๆน่ะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกก็จะเป็นดวงตากระพริบแป๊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 บสองสามทีหายไป เสร็จแล้วคุณก็จะรู้สึกหน่วงหน่วงที่ตรงบริเวณอ่าวางตาของคุณนะตรงคิ้วอ่ะมันจะรู้สึกหน่วงหน่วงตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนโดนบีบหน่วงบีบหน่วงอยู่ตลอดเวลานะคะนั่นคือเขากำลังทำตาให้คุณ แต่สำหรับของแม่หมอเนี่ยตาพิเศษหน่อยนะคะ ของแม่หมอนี่คือเขาจับแม่หมอนอนนะคะ นอนแล้วก็มีจะมีองค์หลายๆองค์น่ะ ท่านพี่ของแม่หมอนะมหาเทพยี่สิบเอ็ดองค์น่ะเขาก็จะหลุมจับขาจับแขนจับหัวเสร็จแล้วเขาก็จะเอามีดเอามีดมาผ่าผ่าตานะคะพอผ่าผ่าแล้วก็ดึงหนังหนังออก ถามว่าเจ็บไหมเจ็บดีโคตรเจ็บเลย คือคนข้างนอกอะมองไม่เห็นนะแต่แม่หมอเจ็บนะจะบอกให้แล้วก็ดิ้นหัวขยิบขยิบแบบคือเขาดึงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาสีหยอดลงไป เสร็จแล้วก็จะหาผ้ามาปิดพลาสติกมาปิด รอให้มันแห้งแห้งเสร็จแล้วก็ทำซ้ำอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆคือตาที่แม่หมอค่อนข้างจะพิเศษไม่เหมือนของใคร หลักการทำตาทิพย์ค่อนข้างจะเจ็บมากแต่แต่สำหรับตาทิพย์อื่นๆที่จากการนั่งปฏิบัตินะที่เพียงแค่เอาไว้ส่องดูโลกไม่ได้ทำงานพิเศษอะไรมากมายแบบแม่หมอก็จะเป็นก็จะเป็นตาทิพย์ที่เขาจะส่งมาให้ในลักษณะตากระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็ทดสอบให้คุณเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรแค่นั้นเองค่ะแล้วคุณก็อาจจะต่อยอดการนั่งทำสมาธิเพิ่มพลังจิตของคุณไปเรื่อยๆได้นะคะ อืมแต่ก็จำไว้อย่างหนึ่งนะว่า อย่ายึดติดในความมีทิพย์ของตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณยึดติดในความมีทิพย์ของตัวเองบุญบารมีคุณจะถดถอยลงนะคะ เหมือนกับพวกบรรดาหมอผีเท่าละทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วก็คือส่วนใหญ่จะเป็นระดับเจ้าอาวาสทั้งนั้นนะคะที่ ที่อ่านคัมภีร์อาถรรพ์พระเวทมาแล้วฝึกปฏิบัติจนจนแบบบรรลุได้จุดหนึ่งแล้วอะแล้วยึดติดในกิเลสสุดท้ายก็ถดถอยบารมีถดถอยลงมาเป็นแค่หมอผีธรรมดาพอเป็นหมอผีปุ๊บก็ตายไปเป็นอสุรกายก็แค่นั้นนะคะก็แค่นั้นได้มาก็คือได้ค่ะเราไม่ต้องยึดติดในสิ่งที่ความความสามารถที่มีจริงๆแล้ว ถ้าถามแม่หมอว่าอยากได้ไหมแม่หมอไม่เคยอยากได้สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเรียกร้องแต่คือทุกวันนี้มากันกระจายเลยค่ะเต็มเลยนี่ก็เพิ่งได้มาอีกสามไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แต่คือมันหน้าที่ไงถามว่าบางคนบางคนที่มีหน้าที่เกิดลงมาเพื่อมีหน้าที่บางอย่างอยู่แล้วถึงเวลาเขาจะมาหาคุณ องค์เขาจะมาหาคุณมาเรียกคุณเองแล้วก็มาให้คุณปฏิบัติมาตาให้คุณเองนะอย่างแม่หมอแม่หมอเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็คือไปงานไปงานนี่เล่าให้ฟังเนาะไปงานอ่า อะไรนะปอยหลวงค่ะปอยหลวงพอไปภายในวัดปุ๊บองค์แม่หมอก็เจอแม่หมอปั๊บแล้วก็ตามกลับบ้านเลยทีนี้ก็เรียกแม่หมอทุกคืนแล้วค่ะจนกระทั่งแม่หมอต้องต้องเข้าใจและยอมรับเขาอะค่ะแล้วก็เริ่มปฏิบัติเอ่อแต่ถ้าคุณจะปฏิบัติเองคือไม่ไม่ใช่เป็นใครลงมาทำหน้าที่พิเศษคุณก็ทำลองทำขั้นตอนที่แม่หมอบอกไปทั้งหมดดูนะคะแต่ที่สุดแล้วจำไว้ว่าสิ่งที่ทำคือการนำไปสู่จิตที่ว่างเปล่าจิตที่ปล่อยวางนะคะคุณถึงจะได้ตาทิพย์มานะไม่มีใครเปิดให้คุณได้นะจำเอาไว้นะคะหลายคนมากที่ไปแล้วได้ผีมาแทนนะได้ผีมาแทนแก้กันอุตลุดนะโอเคค่ะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ก็เป็นความรู้แบ่งปันกันเนาะไม่มากก็น้อยพอหอมปากหอมคอค่ะ